ทางนี้เลยครับโปรโมชั่นเด็ดๆเลยครับผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พัน บาทสวัสดีครับเพื่อนๆครับเฮียยุทธมารีวิวรถหัวเดียว ใครๆสนใจที่จะไปวิ่งงาน อ่าฟังทางนี้เลยครับโปรโมชั่นเด็ดๆเลยครับผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พัน บาท นะครับอย่างคันนี้ก็ผ่อนอยู่ไม่แพงนะครับ สี่เริ่มต้นที่ สี่พัน บาท แล้วก็จะเอาแบบทั้งไม่มีหลังคาและก็มีหลังคาจัดไปเฮียยุทธจัดให้นะครับ สำหรับลูกค้าที่สามารถซื้อได้อาชีพอะไรบ้าง ให้ลูกค้าโทรเข้ามาหรือทักเข้ามาเลยนะครับ ส่งสลิปมาให้ดูแล้วก็ เฮียยุทธอยากดูรายละเอียดในการ ลูกค้ามีเครดิตอะไรบ้าง แล้วก็ ลูกค้าทำอาชีพอะไรนะครับ เงินเดือนขั้นต่ำเท่าไหร่ก็เงินเดือนขั้นต่ำก็ประมาณ หมื่นสอง หมื่นสาม ซื้อได้เลยนะครับ ผ่อนไม่ยากผ่อนเบาๆผ่อนสบายนะครับ ใครไม่มีคอกก็เดี๋ยวใส่คอกให้ ใครไม่มีหลังคาใส่หลังคาให้ครับ ยังไงก็มาดูรถมาลองขับได้ที่ศรีนครินทร์ซอย สี่สิบเจ็ด นะครับ